โอ้คุณผู้ชมอีกสักครั้งดิสักครั้งดิ โอ้โห โอ้โห อันอันนี้ที่มันแรกว่าผมเร่งแรงนะครับมันเลยพุ่งออกมานะฮะแต่น้ำนิ่งครับผม นะฮะ น้ำเวียนเรียกน้ำเวียนนะฮะ โอ้โห สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเอาไปเลย วันนี้ผมจะรีวิวโซลูน่าซ้ำนะครับ จัดราคาแล้วก่อนปีใหม่ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับผมคลิปนี้สนับสนุนโดยอคาเฟ่ <laughs> หยอกครับหยอกแต่ว่าอคาเฟ่เข้าได้นะครับเพราะว่าชอบกินกาแฟเขานะฮะอร่อยจริงๆนะฮะเดี๋ยวมาติดเครื่อง เอ่อกันเลยนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะทุลักทุเลหน่อย เกียร์ว่างพร้อม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม ไม่มีเหยียบคันเร่งนี่ขนาดเป็นแก๊สนะ เปิดแอร์ รอบนิ่งฮะไม่สูงไม่สวิงช่วงล่างดีมากด้วยคันนี้คันนี้วิทยุเปิดติดด้วยนะ และที่สำคัญคือ ไงรู้ไหมคุณผู้ชม คือรถเนี่ยผมจะขายคันนี้ไม่ไม่ถึงสามหมื่นอ่ะ แต่เฮ้ยรีโมทใช้ได้อ่ะคุณ รีโมทเปิดได้ <laughs> เออรีโมทมันใช้ได้อ่ะเอออย่างอ่ะอ่ะไป เดี๋ยวเราขับกันนะครับผมเดี๋ยวขอวางกาแฟก่อน อ่ะแก้ววางกาแฟเป็นไงที่วางกาแฟผมเท่ไหม คันนี้ขาย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับก็มาถึงแล้วนะตอนนี้ก็ จอดรถเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือที่ผมสาเหตุนะที่ผมรีวิวใหม่เนี่ยก็คือคลิปที่แล้วเนี่ย ของเจ้าคันนี้มันไม่ปังนะครับมันไม่ปังเหมือนเจ้า อาร์ วี โอ นะครับก็เลยจะมาจัดแบบคลิปใหม่แล้วก็ปรับราคาใหม่ด้วยนะคือลดกันแบบถูกๆไปเลยนะครับถูกเนี่ยไม่ใช่เครื่องไม่ดีนะครับยางไม่ดีนะเครื่องดียางดีแอร์เย็นด้วยนะครับแล้วก็สามารถใช้เดินทางไกลได้ด้วยนะครับผมคือต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเก็บไว้บ้านครับแล้วเอาคันนี้ไปใช้ตามต่างจังหวัดนะครับผมซื้อไปให้ลูกหัดขับได้นะครับใช้งานได้อย่างง่ายดายครับเป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาแต่ว่ามันก็ขับง่ายนะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยธรรมดาด้วยนะครับอาจจะต้องมีเทคนิคนิดนึงในการออกตัวนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้เต็มๆพร้อมๆกันเลยนะครับ มาเลยครับคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถมันไม่ได้มีอะไรนะแต่ว่าผมอยากจะขายนั่นเองนะครับ คือจริงๆแล้ว สามหมื่นห้าพัน เปิดขึ้นเลขสามมันก็คงดูแพงเนาะราคามันไปขี่กันกับเจ้า อาร์ วี โอ สามหมื่นแปดพัน ของผมนะครับ อาร์ วี โอ ต้องบอกว่าไปแล้วนะส่วนใครที่หา อาร์ วี โอ นะครับสภาพดีๆไม่ต้องเก็บงานนะครับยังมีอยู่นะครับสีขาว เจ็ดหมื่นแปดพัน นะฮะก็ถ้าชอบสนใจนะครับต่อรองกันได้เล็กน้อยนะฮะมีบริการส่งด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น Toyota โซลูน่า นะครับโลโก้ทองแท้ๆเลยครับออก K Motor ครับคันนี้รถตัวถังบางมากนะครับมีแค่สีแลกเกอร์ร่อนนะครับ ต้องบอกว่าสีไม่สวยทั้งคันเลยนะครับกับราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทมีลักยิ้ม รถบางรถเดิมนะครับปิดประตูนี้ ครึบ เวียงเบาครึบนะฮะ นะครับแอร์เย็นนะครับซื้อไปใช้ตามต่างจังหวัดนะครับซื้อไปถวายพระนะฮะ <laughs> เอาได้นะเนี่ยบางทีพระท่านอ่ะอาจจะงบไม่เยอะหรอกครับบางทีวัดอยู่ห่างไกลบ้านไกลคนใช่ไหมครับแล้วก็ลูกศิษย์ก็เดินตามไม่ไหวนะก็ซื้อรถไปคันนึงให้ลูกศิษย์เดินตามนะครับแล้วก็คือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เนี่ยไม่ใช่ว่าจะให้ยางแบบกิโลไปนะครับยางปียี่สิบสองนะครับแม็กซิสนะฮะ นะครับตัวถังบางๆแอร์เย็นๆปัดน้ำฝนทุกอย่างใช้ได้หมดไฟหน้าติดนะครับเป็นตัว โตโยต้า โซน่ามุมส้มปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ไม่มีแผลสดนะคุณผู้ชมผมบอกก่อนแผลสดไม่มีนะ แต่จะมีเนี่ยแลกเกอร์ลอกมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครเอ่อไม่รีบนะรอดูภาพนิ่งช่วงท้ายนะครับก็จะเห็นนะนี่ตรงนี้ด้วยจะมีแลกเกอร์ลอกนะครับ รถบางมากๆเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในห้องเครื่องกันนะเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเครื่องด้วยนะแล้วก็ติดเครื่องแล้วก็จะเร่งแล้วก็จะให้ดูทั้งน้ำแล้วก็ให้ดูทั้ง ควันด้วยนะครับว่าเฮ้ยรถมันใช้แก๊สระบบเดียวเนี่ยหลวมหรือเปล่าวะไอชอนนะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทมีเล่มพร้อมโอนนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับย้ำนะครับเล่มพร้อมโอนนะเฉพาะเครื่องอ่า ห้า เอ เนี่ยก็ราคาหมื่นกว่าบาทแล้วคุณผู้ชมครับและตัวถังอีกนะฮะยางเยิงคือรถมันวิ่งได้คุณผู้ชมครับช่วงลงช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดังด้วยนะครับอ่ะไปรับชมกันต่อในห้องเครื่องกัน ไป คุณผู้ชมครับมาดูกันต่อในห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยผมต้องบอกว่าเดิมสุดๆเลยนะฮะนะเดิมมากๆสติกเกอร์คานนะครับน็อตแก้มไม่เคยไขเลยนะคุณผู้ชมครับ รถไม่เคยชนหนักเลย นะครับลอนฝากระโปรงนะฮะไม่ล้ม แนวต่างๆนี่ยาวเลยนะนี่ สติกเกอร์มอกนะครับนี่เลขตัวถังนะ เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม นะฮะ รถเนี่ยเป็นแก๊สระบบดูดนะครับ โครงสร้างต่างๆสวยงามนะฮะคือพวกเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดเลยครับคุณผู้ชม เอาละครับต่อไปนะฮะ เอ่อจะไปสตาร์ทเครื่องและฟังเสียงกันนะครับนะครับตอนนี้ก็ซูมดูให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เครื่องติดอยู่นะสายพานเปลี่ยนแล้วนะครับ อาจจะไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวซูมออก ไม่มีนะครับควันเคินไม่ขาวเครื่องไม่หลวมด้วยนี่มาดูน้ำในนี้ จะเร่งด้วยนะฮะ คือไอ้รถฝากงหรือว่ารถเครื่องหลวมเนี่ยเวลาเราเร่งหรือว่าเปิดแล้วเร่งเงี้ยเราจะเห็นเลยควันก็จะออกมาเป็นลูกเลยนะครับแล้วก็เวลาเร่งเงี้ยน้ำก็จะพุ่งมาเป็นลูกเลยคือจะดันเลยนะคุณผู้ชมก็คือนี่อยากให้คุณผู้ชมดูไว้นะครับว่ารถ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเนี่ยไม่ใช่ขี้ขี้ริ้วขี้เหร่เฉพาะเครื่องตอนนี้เราไปซื้อใหม่ก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะฮะ นะครับเอาพูดถึงก็มันคงไม่มีใครซื้อเครื่องหรอกถูกไหมแต่ว่าคันนี้มันมีเอกสารพร้อมไงใช่ไหมครับเอกสารพร้อมภาษีไม่ขาดนะครับเดินทางไกลได้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาก่อนนะนี่น้ำนิ่งนี่เปิดแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมอีกสักครั้งดิสักครั้งดิ โอ้โห โอ้โห อันอันนี้ที่มันเร่งว่าผมเร่งแรงนะครับมันเลยพุ่งออกมานะฮะแต่น้ำนิ่งครับผม นะฮะ น้ำเวียนเขาเรียกน้ำเวียนนะฮะ โอ้โห สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเอาไปเลย เอาละครับภายในมาดูกันเลยครับภายในนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะ ภายในนี่โอ้โหสะอาดสะอ้านครับหอม นะฮะก็มีโรยลาไปบ้างนะมีตำหนิตรงนี้บ้างนะครับแต่ว่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทอะนะแล้ววิทยุติดด้วยคุณผู้ชมนี่เดี๋ยว present อีกสักครั้งสินะครับรีโมทใช้ได้นะเออทั้งคันไม่ชอบอะไรชอบตรงรีโมทนี่แหละคือมัน <laughs> เออเล่นซีดุงซีดีนี่เปิดแล้วนะเนี่ยผมกด ค้นหาคลื่นอยู่นะเดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อยนี่เพิ่มเสียงเพิ่มคลื่นเพิ่มคลื่นอันนี้เพิ่มเสียงตรงนี้ นี่บวกบวก เอ้านี่ลบไปไง เฮ้ยคุณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ซากซากก็สองหมื่นแล้วอ่ะพูดถึงนะซากสองหมื่นแล้วราคานี้นะคุณผู้ชมครับไม่ได้ว่าให้รถแบบสภาพแย่ๆไปนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ไปใช้งานจริงๆนะสำหรับคนที่งบน้อย ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ก็อยากใช้รถดีๆทั้งนั้นแหละครับคุณผู้ชมแต่ด้วยงบประมาณที่เราจำกัดนะผมเข้าใจดีนะครับเราคนงบน้อยเราก็อยากขับรถดีๆหน่อยนะใช่ไหมครับแต่คือถ้าสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะ ไม่สนใจเรื่องสีเรื่องอะไรพวกนี้นะครับคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ใน ฝาหลังกัน นี่เด้งอัตโนมัติเลย คุณผู้ชมครับ ในฝาท้ายนี่ก็เดิมๆเลยนะฮะ ไม่ใช่รถโอ้โห ชนบี้มาไล่ชอนย้อมแมวขาย นะครับราคานี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รถตัวถังสวยคุณผู้ชมครับ เอาไปเลยครับเอาไปใช้งานช่วงปีใหม่ ใช้เสร็จกลับกลับมากรุงเทพทำงานต่อตั้งขาย สามหมื่น กว่าบาทเผลอๆขายได้นะคุณผู้ชม นะฮะรถไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่ ไม่เคยชนหนักด้วยนะครับโลโก้ทอง นะครับปิดปังปัง ปิดง่ายนะครับไม่ต้องมีแบบปิด สองสามทีกระแทกถึงจะถึงจะอยู่นะฮะ อ่ะโอเคนี่เครื่องติดดี นะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับฟังผมโม้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน นี่เครื่องติดแล้วนะ สุดยอด เอาละครับคุณผู้ชมครับมา สรุปกันนะครับกับคันนี้นะก็ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ก็จะมีแค่สีนะครับนะแล้วก็ใช้ แอล พี จี อย่างเดียวระบบเดียวเลยนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดด้วยนะ เอ่อแล้วก็ตัวไอ้ไมค์วัดความเร็วเนี่ยจะไม่ขึ้นนะครับก็ไปเปลี่ยนเอาสายไมค์นะครับประมาณแปดร้อยกว่าบาท ตัวนี้รู้สึกจะมีสองท่อนนะไม่ได้ น่าจะเปลี่ยนน่าจะประมาณพันกว่าบาทนะครับอ้าว สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทก็ถือว่าตำหนิน้อยอยู่นะนะครับรถไม่เคยชนหนักรถไม่ใช่ว่าแบบมีแผลสดถลอกปอกเปิกมาบุบบูบี้มานะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับตำหนิมีนะผมไม่ได้บอกว่า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนี้รถอย่างกับป้ายแดงนะครับ นะครับต้องยืนอยู่บนโลกความจริงนิดนึงนะคุณผู้ชม อ่าแล้วก็ใครหารถใช้งานนะครับไม่แพงเอาไปให้ลูกขัดขับหรือเอาไปไว้วิ่งอะไรหรืออะไรเงี้ยคือต้องการรถประหยัดแหละเพราะว่าคันนี้มันเป็น แอล พี จี นะครับสำหรับใครที่ หารถน้ำมันเนี่ยก็อาจจะต้องมองคันอื่นก่อนนะแต่คันนี้มันน่าจะตรงโจทย์กับ คนที่ต้องการประหยัดเชื้อเพลิงแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณแล้วก็คันนี้สามารถใช้เดินทางไกลได้ด้วยแน่นอนเลยครับการันตีเลยนะครับเอาเป็นว่าราคานี้ถ้าไม่ไกลนะละแวกนี้นะผมส่งให้ฟรีด้วยคุณผู้ชมแต่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ย สไลด์ไปได้ไหม เฮ้ยถ้าสไลด์มากลัวว่ารถมันจะมาขับแล้วพังหรือเปล่า จ่ายเงินให้ผมเดี๋ยวผมขับไปส่งเลยนะครับ สระบุรีก็ต้อง <laughs> คันนี้ผมไปเอามาจากสระบุรีเป็นรถรุ่นน้องผมเองนะครับผมเอาละครับดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับเดี๋ยวเราจะมาขับเจ้าคันนี้กันโอเค ไปครับ มีเงินเยอะมีเงินเกินแสนหรือมีเงินสัก เกือบแสนมองผ่านไปเลยนะคุณผู้ชมครับ นะข้ามคลิปนี้ไปได้เลย